ฮัลโหลครับเอ้ยเขาเพิ่งได้
ไม่ collab ของพี่ก๊อฟเลย
อ๋อของมีก๊อฟเลยเหรอ โอ้ว้าวเอามาซื้อมานะครับ
ใช่ มาจองทันนะ
<laughs> มาจองทัน so apparently like it's like มันมีออกจาก60อันครับ
ใช่60 ชิ้น
60ชิ้นครับ แล้วก็ มาจองแบบสองชิ้นทันเลยครับ สวัสดีครับพี่มุก cnn.mook ayo what's up แล้วก็มีอีกตัวนึงครับ ก็อยากมาโชว์ทุกคนนิดหน่อย โชว์ทุกคนนิดหน่อย Let's go, let's go. อะไรอ่ะมาถึงอะไรอ่ะ
มาตื่นเต้นตื่นเต้นอยากไม่เคย
เขาอยากเห็นมานานแล้วครับ ว้าว Yo, what's up ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถอดต้องถอด
ต้องต่อ ไม่
อันนี้ได้หมายเลข 14
ได้ต่อ อันนี้ได้มาเลข14นะครับ ออกจาก60ครับ เท่มากเลยครับ It's like a solid น่าจะขยับแขนขยับขาไม่ได้ แต่เท่มาก
ขยับได้ขยับได้
ขยับได้เหรอ
มาม้าเห็นในไอจีพี่ก๊อฟอะขยับได้ซื้อมากับมาวันนี้ขยับขยับ ขยับแขนได้ฮัลโหลแต่ค่อยๆนะลูกเดี๋ยวมันพัง
อ่าครับครับ นี่ครับ เท่มากครับ Very cool, very cool. I know, right? This is pretty cool. น้องมีไฟไหม ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไฟครับ ไม่มีไฟครับ แล้วตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็เท่ ผมรู้สึกผมน่าจะชอบตัวนี้มากกว่า
พี่ก็บอกว่าจองหมดภายในเวลาแบบ10 นาทีอะไรเงี้ยก็หมดแล้วอะเปิดจองปุ๊บหมดเลย
ไอ้ยอ แก้มเหมือนเทโอเลยครับ ผมไม่มีแก้ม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 ผม ไม่มีแก้มผม เท่มาก ใช่เขาเท่มากครับ เท่มากครับ ว้า ตัวนี้ก็เฟี้ยวมาก สีดำดูเท่มาก ถูกต้องครับ What's up G? What's up Pop?
น้องน้องเขาชื่อเพลง
คนนี้ชื่อเพน
นี่ชื่อพีท
อ๋อตัวนี้ชื่ออะไรนะ
พีท
พีท
อย่า
อ๋อ Peace ตัวนี้ชื่อ Peace ตัวนี้ชื่อเพน I like this one. This one is more cool. ทุกคนมีแก้มนะไทโอ มาครับทุกคนมีแก้มยกเว้นผมครับผมเป็นคนเดียวในโลกนี้ที่ไม่มีแก้มครับ ผม ไม่มีแก้มครับเท่เท่ครับเท่ถ้าไม่แต่มีแก้มก็ถ้ามีแก้มก็ไม่ถือว่าเท่ก็ไม่ได้แบบแปลว่าไม่เท่
ใช่
ใช่มาม่ายังมีแก้มเลย แก้มใหญ่ด้วย
จ้าจ้า
ครับ เท่มากครับ โอเค แต่ว่าอะไรก็ แค่กล่องยิบย่อยนะครับไว้ให้ทุกคนได้ ล้มล้มล้นได้ tasteของเรา what to come today in this live นะครับ
อันนี้นี่เป็นพี่ก๊อฟกับพี่ไมค์ก็เป็น twin ใช่ป่ะวันนี้เราก็เลยจะต้องมาแกะ twin ด้วย
Yeah, wow, ม้าอันนี้เก่งมากเลยนะม้ามาเพิ่งกลับมาบ้านแบบสดๆเลยนะเนี่ยกลับมาจากบ้านสดๆนี่คือแบบ cooperate กันเยอะมากเลยขอบคุณมากครับม้าไม่มีม้านี่ผมน่าจะพูดไม่ออกเลยพูดอะไรไม่ออกเลยผมไม่รู้เรื่องเลยว่าอันนี้คือแกะอะไรอันเนี้ย เท่มากครับใช่ครับเท่มากครับ
พี่ก็เป็นศิลปินคนไทยไง
คนอะไรไม่มีแก้ม <laughs> โอเค นี่ครับกล่องนี้ครับ กล่องนี้แหละที่เราจะได้ secret ครับทุกคน
มีอะไรไม่รู้ หลุด
Twin
มันให้มาเป็น
เป็นกล่องที่ผมแบบคือเก็บไว้นานมากเลยผมอยากแกะมากเลยครับคือ Twin มันเท่มากครับทุกคน Look at it. Look at it, man. That is so dope. That is so dope. It's 9 designs แล้วก็ may have a secret นะครับ Secret คือ one out of 108 boxes. So this is one out of 108 boxes because I am getting the secret today. กล่องนี้น่ารักมากอ่ะใช่ครับ ขอให้ได้ สาธุครับ Good luck. Thank you ครับ Let's go. We're getting it today. We are getting it today. I am so feeling it today. I am so feeling it today. We are getting it today, guys. Secret แล้วถ้าผมได้ secret นี้มันจะเฟี้ยวมากเลยอะ ใช่ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับ มันจะเท่มากเลยอะ
บอกไว้ข้างๆแต่มันไม่ถือ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก มันเป็นแบบเป็นอะไรที่เพิ่มความสุขให้เราครับ ใช่ครับ โอเค first กล่อง Let's go. เอางี้ดีกว่า ถ้าผมไม่ได้ secret วันนี้ OXYGEN ต้องล้านหนึ่งละ
ฮะ
OXYGEN ต้องแบบต้องถึงล้านวิว
ล้านเลยเหรอ Look at that, show this.
Oh, this is so cool as well. I'll show this first. Oh, Chaos Bunny นะครับ แต่ตอนนี้ตื่นเต้นเรื่อง OXYGEN มากกว่าอีก3วันอะ
มามา โอ๊ย อ๋อมันคล้องมัน
ถ้าได้ secret พี่จะลดน้ำหนักให้เลยครับ
ขอให้ได้นะ
ขอให้ได้ครับ secret ครับ ลดน้ำหนักทุกคนจะได้ healthy นะครับ จะได้ healthy โอ้ Oh my god. Oh my god. What? This is so cool.
What the heck?
Oh my god. This is actually so cool. อยากฟัง OXYGEN แล้ว ใช่ครับ อีก3วันครับทุกคน OXYGEN ออกอีก3วันนะครับ ก็ เขาพูด OXYGEN ก่อนนิดนึงดีกว่าครับ ระหว่างแกะนะครับ แกะกล่องไป OXYGEN นะครับ ก็ได้มี พี่ปอเช่นะครับ Big Bro มา produce ให้นะครับ ก็ทำงานกับพี่เช่คือ เป็นสิ่งที่
นี่คืออะไร
อันนี้คืออะไร
ของเทนนี่
ขออันนี้ ทำงานพี่เช่เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับเพราะว่าพี่เช่เป็นคนที่เก่งมากจริงๆครับในเรื่องคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่า พี่เช่คือเก่งมากในเรื่องการ perform ครับ แต่ว่าพี่เช่พอในเรื่องด้าน produce he's very like He's like super talented as well. แล้วเขาก็แบบhe's like he แบบเขาเป็นคนที่ศึกษา แบบ พอพี่เช่ได้แบบได้ทำกับในเรื่องงานเพลงพี่เช่แบบศึกษาแล้วก็เก่งมากครับ แล้วก็คนที่ รับ feedback ได้ดีมากครับ เก่งมากครับ insane. Okay, now more with the twins. ตัวนี้ไม่น่าจะได้ secret ได้ไหมเนี่ย Ooh, Timid Probe. Slade left no crumbs. Insane. ตัวนี้ก็เท่เหมือนกัน ทุกคนรู้เปล่าว่ามันจะมี พิเศษนะครับ กับ Pop Mart นะครับ คือตาของ Pop Mart มันจะตามเราไป เห็นไหม See it? ทุกคนทุกคนลองมองดูตาด้วยนะครับไทโอเขาก็เก่งมากๆ ขอบคุณมากครับ แต่จะเก่งให้กว่านี้ครับ เท่ตาย เท่มากครับ ขอซื้อต่อหน่อยเท่มากได้ครับ เดี๋ยวผมจะ give away ครับ เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับพี่พีคเท่จริง เท่มากครับ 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 So cool 100% โอเคครับทุกคนกล่องที่3ครับ แล้วก็ วันที่18นะครับ ก็มีงานครับ อยากไปเจอทุกคนเหมือนกันครับ ผมจะได้เจอทุกคนนะครับในวันที่18งานสอนสื่อนะครับ ปอเช่ก็ชมเทโอ ใช่ครับผมเห็นพี่เช่ชมผมด้วยเขินตายเลย เขินจริงอะทีเนี้ย พี่เช่ชมผมแล้วก็ดีใจมากครับ ดีใจมากดีใจมากจริงๆครับ ลุ้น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  นะนางงานก็จะดูไลฟ์เทโอก็จะดูดูหมด ไม่เข้าใจมันมีนางานนางงามอยู่ตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ประกวดนางงามไหม
โอ้ damn.
พี่พีคบอกว่าไทโอปล่อยเพลงวันเกิดพี่พีค
โอ้ really? โอ้ ได้ครับ เดี๋ยวผมแบบHappy birthday พี่พีควันนั้นด้วยเลยครับ <laughs> ทุกคนอย่าลืม Happy birthday พี่พีคนะครับ วันที่17นะครับ หลังจากดู MV THIO แล้ว <laughs> ขอโทษทีนะพี่พีค งานมาก่อนครับ <laughs> รอเลยรอเลย โอเค อันต่อไป อันต่อไป ว้าว This is so cool. That is awesome. ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ Daily Ritual วู้ เท่มากครับ Secret ต้องมา ปังปังปังปาระบังปัง ต้องมาแล้ว This one is it.
ได้นา18ได้ไปร้องเพลงไหมไม่ได้ไปร้องเพลงครับ ไม่ได้ไปร้องเพลงครับ Sadly not. เหมือน Little Twin Star เลย Yeah, kind of similar, yeah, 100%ชอบตัวตาฟ้า โอตาฟ้า อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมครับ On the left, very cute. Secret เข้าไทโอยัง ไม่ครับ ตอนนี้สิ่งที่เข้าคือออกซิเจนครับ โอ้หาจังหวะโปรโมทได้เท่มาก
ขายเพลงตลอดเวลา
สบายดี สบายดีมากครับ สบายดี
สบายดีภาษาลาวแปลว่าสวัสดี
โอ้
จากประเทศลาว
Oh wow, really? I never knew that. สบายดีครับ สบายดี เท่อะจะใช้ตลอดละ Oh my God, this is so awesome.
โอ้ตอนนี้
Panda Penguin อ๋อมันมีชื่อด้วย อ๋ออ๋อมีเขามีชื่อด้วยอ่ะ ไม่โฟกัสเลยไม่เป็นไรแย่แล้ว Panda Penguin ครับ very cool. Oh, Tayo Snaps joined. What's up, Tayo Snaps? What's up, Tayo Snaps?
ใช่สวัสดี
<laughs>
เขาบอกว่าตากผ้าไม่ใช่ตาฟ้า
ฮะ ตากผ้า
เขาชอบตัวตากผ้า
อ๋อ ตากผ้านี่เหรอ อ๋อ ตาฟ้า อ๋อ ไม่ใช่ตาฟ้าเหรอ ขอโทษทีครับ อ่านเร็วไป
แม่มีตาสีฟ้าได้ไหม
ใช่ใช่มีตาฟ้า แต่ว่านี่มันตากผ้าเหรอ อ๋อ ตากผ้า
โอ้มีตัวใหญ่ด้วยนี่
It's fine, it's fine, Mom. Don't, don't. Sit down, sit down. It's okay. It's okay, Mom. It's okay. Thank you. ตากผ้าแล้วหนึ่ง
ใช่ใช่ตากผ้า
Okay, next one, next one. Let's go. This one is a secret. This one is a secret, guys. This one is a secret. I believe. I believe I can fly. Ooh, ooh, ooh. Wait. Oh my God, this one looks like a secret, man. โคตรเท่อะ
เออนี่เท่นี่เท่
โคตรเท่อะมามีคนฝากบอกมาว่าเขาคิดถึงมาครับ
ค่ะ
<laughs> โคตรเท่ครับ That's actually awesome. ว้าว ตัวนี้ผมชอบอ่ะ No comment.
แต่ไม่ใช่ secret นะเด้อ
ชื่อ United Strikes เท่มากเลยนี้ทุกคนชอบตัวนี้ไหมครับ ชอบตัวนี้ที่สุดแล้วตอนนี้เฮ้ยตัวนี้ก็เท่อะเท่หมดครับ คอลเลคชันไหนคอลเลคชันใหม่ไหนครับคอลเลคชันใหม่ฮะอ๋อคอลเลคชันไหนครับอ๋อคอลเลคชันนี้ครับ เป็นZ Sika Twins นะครับ Pop Mart X Sika ครับ เป็น Twins ครับ very cool ครับ โอ้ยพี่พีพีผมอ่านไม่ทันเลยครับ ได้เงินกับไทโอทุกคนทุก คน คนเลยได้ยิ้มทุก ไอ คอนคอลคอคอลแปลว่าอะไรครับ call
คอลเลกชันไง
อ๋อ collection อ๋อ ย่อจนถ้าผมย่อไม่ออกเลย มีคนหนึ่งในรายการไนทีแบบเสียงเหมือนอยู่มากคุยใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะครับ พูดแค่นี้ดีกว่า รอฟังเทโอ ใหม่นะครับ XX X T O equals ปัง ครับอุ้ยชื่อคนชื่อพี่ก็ XX เหมือนกันครับเท่พอๆกันเลยครับ เท่มากครับ XXIGJUMV VIP 93อุ้ยมี VIP ด้วยเขาต้องเป็นแฟน
อืม
Big Bang แน่เลย
อื
ดีมากครับ
ม
มี taste ครับ เธอร้องเพลงน้องให้ฟังหน่อยฮ่า เด็กคนนั้นจะมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอ แค่นี้ครับแค่นี้ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วฉัน ให้เธอทั้งใจ เพราะมากครับเพราะมากครับ อุ้ยคนนี้สะกดไทยโอเท่มากเป็นประเทศไทยแล้วก็โอต่อ เท่มากครับ แต่เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
มีฟันแท้กี่ซี่
มีฟันแท้กี่ซี่
ฟันแท้เนี่ยไม่ใช่ฟันน้ำนมอ่ะฟันแท้อะ
ฟันน้ำนมก็คือแบบเป็นเด็กไง
อนุบาลอ่ะ
ผมขอเวลาประมาณ5 นาทีไปนับได้ไหมครับ ห้องน้ำอยู่แค่นี้ครับ ผมคิดผมไม่รู้ครับผมมีฟันแท้กี่ซี่เป็นคำถามที่เท่มากไม่เคยได้ผมไม่เคยได้คำถามนี้มาก่อนเลยนะในชีวิต ผมมีฟันน้ำนมผมไม่ฟันจริงกี่ซี่หรอ
อืม
ปกติคนปกติมี32ซี่
ถ้างั้นผมมี35
บ้า
ต้องไปหาหมอฟันนะ35
ผมมี35 35ครับมี35ซี่ครับ
32
35ผมรู้ฟันตัวเองมา
เหรอ
ใช่ใช่ บวกไป3ครับจะได้เท่กว่าคนอื่น นี่ครับเท่มากครับคนนี้ แล้วฟันน้ำนมหมดยังครับหมดแล้วครับผมทิ้งไป ในถังขยะหมดแล้วครับฟันจริงหมดแล้วครับเนี่ย ฟันจริงหมดเลย เท่มากครับ อันนี้ secret ป่ะเนี่ยพูดถึงเรื่อง secret เนี่ยอ๋อไม่ใช่ครับ Hug Anxiety ครับถ้าทุกคนต้องการกอดนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้กอดนะครับจากตัวนี้ครับ Hug Anxiety
ดูหน้าก่อนมากเลย
เหมือนเขากลัวกันมากกว่าเหมือนเขากลัวอะไรกันมากกว่าเหมือนเขากลัวที่ผมจะไปกอดเขามากกว่า secret มายังเทโอไม่มาครับไม่น่าจะมาแล้วครับ ไม่น่าจะมาแล้วผมเริ่มท้อแบบเริ่มที่แบบว่าท้อจริงๆครับ นี่ครับอันนี้คือเป็น representations for like all the people out there that has to try in life, has to try in anything at all, you see. See, I keep on trying until I get the secret. Even when I fail, even when I go down, even when I don't get a secret at all, I keep on trying. I keep on สนับสนุนอิงป๊อปมาร์ทเพื่อจะได้ secret สักทีหนึ่ง
เหรอ
ผมก็ไม่มันได้นะครับ <coughs> ทุกคนก็ต้องพยายามต่อไปครับ ลองออกซิเจนให้สักท่อนเพื่อจะได้ secret
อะไรนะไม่
Yo oxygen แต่ทุกคนก็น่าจะได้ยินแล้วนะ It's kinda dumb I'm kinda dumb อ้อทำไมมาล่าเริงจังวันนี้ ไม่นอนนะเธอไม่นอนครับไม่นอนชิลมากครับชิลมากครับ โอ้ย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 ไม่ใช่ secret ไม่ใช่ secret not secret นะครับตัวนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกัน Antagonism โอ้ อ๋อ มีแน่ๆ ใช่ครับ อีกสองตัวครับ ไม่น่าจะได้ครับ เป็นแนวร็อกหรือเพลงใหม่ I don't know I don't know ทุกคนต้องไปรอฟังนะครับวันที่17นะครับ เดือน7ครับ ขายเก่งโน้นหนึ่ง แต่อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้นะครับ แต่ว่าเพลงนี้แบบรู้สึกว่าแบบ it's a very experimental song, I would say, but like I think you guys will like appreciate it for what it is. I know ทุกคนน่าจะ appreciate ในงานของพี่เชกับของกับผมนะครับ เพราะว่าเราก็ผมสองคนก็ตั้งใจทำกันมากครับ อ๋อทุกคนจะชอบจริงๆครับอ๋อทุกคนจะชอบจริงๆครับ18ร้องสดให้ฟังได้ไหม ถ้าเจอครับ ถ้าเจอครับ เดี๋ยวช่วยปั่นวิว สาธุ ขอบคุณมากครับ โอเค กล่องที่สองกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ รู้สึกว่าเพลง OXYGEN_THIO ดูโตขึ้นมากเลย ก็โตขึ้นอยู่ครับ โตขึ้นอยู่ครับ โตขึ้นอยู่แต่ว่าทุกคนก็ต้อง grow up ครับ in a way. Wait. Oh my God, bro, this looks like a secret, man. Bro, what? This looks like a secret.
อันนี้ดีอันนี้ ดี
So cute.
That is so cute. เท่อะชอบตัวนี้อะ
อ่า
อุ้ยเขาเท่อะเขาเหมือนเขานั่งสวดมนต์อยู่เลยอะ
รอ
ปะเหมือนปะ มีนางเอก MV ไหมครับ อุ้ย เออ ไม่มีครับ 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 คิดว่าคนร้องตามยากไหมครับ ก็เหมือนกับทุกเพลงของไทโอเนี่ยนะครับ ทุกคนก็น่าจะร้องตามค่อนข้างยากอยู่ครับ แต่ว่าทุกคนร้องได้ครับ เพราะทุกคนเก่ง Tomorrow is your birthday. Happy birthday, man. Hope you are safe wherever you are. Keep going. Keep enjoying life as it is. Keep opening boxes until you get a secret. And even though you might not get a secret, you gotta keep trying. Happy birthday ครับ
อะไรไม่ได้เปิด
แนวเพลงตามที่เคย spoil ไว้ไหมไทโอ
แล้วเพลงอะไร
แนวเพลงของ Oxygen สวัสดีครับพี่จิม I think ผมน่าจะไม่เคย spoil นะครับแนวเพลงนี้ เป็นแบบเพราะผมไม่เคยน่าจะไม่เคยน่าจะไม่เคย spoil เดี๋ยว spoil อะไรไหมครับ ให้ทุกคนถามดีกว่าครับ ผมจะเลือกที่จะตอบหรือไม่ โอ้ศิลปินเก่ง FC ก็เก่งตาม 100% ครับ 100% 100% แต่ทุกคนเก่งกว่าผมตั้งเยอะครับ เทโอซื้อบ่อยบ๊อบมาเข้าเทโอหรือยัง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเข้าแล้วคือ secret ในกล่องสุดท้ายนี้นะครับ โอเค let's go ทุกคนครับก่อนที่จะมันจะเป็น ritual นะครับ มันจะเป็นแบบit's an anthem. Oh no, it's not an anthem. It's a what is it called in English? มันคือสิ่งที่ต้องทำทุกรอบนะครับ ก็ MV มีอุ้ยมีครับมีตีลังกาครับ มีตีลังกาครับ ผมตีลังกาประมาณ720องศาเลยสองรอบอยู่ในบน แล้วก็แบบ slow motion reverse ผมก็กลับลงไปบนพื้น แล้วผมก็เดินไม่ได้ครับ <laughs> ล้อเล่น โอเคอันสุดท้ายแล้วครับ ทุกคนครับผมทำยังไงดีครับเพื่อที่จะได้ secret ให้ทุกคน challenge ครับ ให้ทุกคนบอกครับ
ขอ
เคาะเหรอ เคาะ Why?
และโผล่ไม่เลย
สาธุ secret จงมาสาธุครับ มีอะไรพิเศษต้องดูใน MV ไหม ชอบซีนสุดท้ายมากครับ ชอบซีนสุดท้ายมากให้ทุกคนดูซีนสุดท้ายครับ Wish you lucky นะครับ สาธุ99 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 สาธุ99แรปไฟลุกแน่ๆ Let's go
X
แล้ว
T
อันสุดท้ายของวันนี้ เราจะได้ secret หรือไม่ ปิดตา Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, yeah, wait, wait, wait. แล้วก็ผมต้องสัมผัสก่อนต้องมาดูเหมือน secret ไหม Oh my god, is it like rainbow?
ไม่ใช่
It's 100% rainbow. It's gotta be rainbow. Rainbow คือ secret ใช่ไหมโอเค No, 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 no spoil me yet. No spoil me yet. Oh my god, it is a secret, right? Or no?
ไม่ใช่
Oh my god. Oh, I feel so disappointed. ก็ไม่ใช่ secret นะครับทุกคน
อันนี้ secret ต้องเป็นสีดำ
โอเค โอเค เปิดสักกล่องหนึ่งไม่ไหวอะพอแบบเปิดแล้วมันต้องเปิดอีกอะ
อันนี้พี่สาวเสริมแล้ว
Secret คือสีดำใช่ไหม
ใช่
โอเค ทุกคนครับ secret คือสีดำครับ แต่ว่าถ้าเราได้ไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไรครับ เราได้วันหน้านะครับ อย่าออม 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 เอาเว้ย อย่าออมไทโอ อย่าออม
เปิดไงดิ
ซื้อต่อ ยังไม่รู้เลยนะ
ข้างนี่
ก็สูเปิด
นี่
โอ้ว้าว ว้าว มันเป็นหนังสือเลยอะโอ้ย อ่านหนังสือแล้วหนึ่ง <laughs> พูดไปเรื่อย โอเคมาครับทุกคน ถ้ามันเป็น secret มันคือสีดำนะครับ ถ้าไม่ใช่ secret คือสีแดงนะครับ ผมจะไปตายผมเล่าหนึ่ง Don't make a noise นะ No, no วันนี้ยังไม่ได้ say anything. ขำอย่างเงี้ยไม่ได้ secret
มา
ไม่ได้ secret นะครับ แต่ว่าตัวนี้สวยมากเลยครับ Very cute. ดำ100%ครับ ไม่ครับ อันนี้ขาวมากครับ <laughs> อันนี้ขาวได้แล้วครับ ไม่ใช่สีดำครับ ก็อีกสักวันหนึ่งเราก็ไม่ได้ secret นะครับ งั้นดีกว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุดชอบตัวนี้ครับ ตัวนี้น่ารักมากเลยครับ Very cute, very cute ตัวนี้ cute มาก No comment.
เทโอสไปเดอร์แมนยังอยู่ไหม
Spider-Man ยังอยู่ไหม Is it this one? Spider-man ยังอยู่ครับ ยังอยู่แล้วเขาสบายดีมากครับ ตั้งไว้ข้างๆ sunflower ครับ เจ้าครับมาส่งกันครับ
มันผีเด็ก
เหมือนผีเด็ก นี่สองคนคือขำแรงกันมากเลย น่ารักดีครับ ไทโอเห็นภาพกล้องฟิล์มยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็น I have not seen it yet, sadly. พี่ Optimus Noon, did you post it on story? ผมยังไม่ได้ดูแบบ story ครับ Can you post it on story and tag me? ไทโอช่วงนี้เหนื่อยไหมนิดนึงครับนิดนึงครับ แล้วพี่ก้อยอะครับพี่ก้อย always happy เหนื่อยไหมครับ แต่ผมไม่เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเป็นบางช่วงครับเหนื่อยตอนที่ยังไม่ได้กินข้าวครับ แต่พอผมกินข้าวเสร็จก็หายเหนื่อยเลย กินข้าวโปรตีนก็ work out เอาเตอร์มาแกะด้วยอาจจะได้secret อ๋อย นั่นน่าจะอันนั้นน่าจะไม่ได้แกะทั้งวันครับอยู่กับเตอร์ วันนี้แกะตัวไหน วันนี้ผมแกะตัว Twins ครับ แล้วก็ ตัวของพี่ กอบนะครับ โอเคครับ I think that's it for today. ก็เจอกันวันที่ 18 นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฟัง Oxygen นะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนฟัง อยากให้ทุกคนได้ลิ้มรสเพลงนี้มากครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่เป็นเพลงหนึงที่ผมตั้งใจมากครับ แล้วก็ทุกคนน่าจะชอบครับ MV ก็เฟี้ยวมาก แล้วก็ได้พี่อาร์ตี้อีกรอบนึงนะพี่อาร์ตี้กับ 3B Studio มาช่วย direct นะครับ แล้วก็มาช่วยทำ MV นะครับ ก็ Miss US World ครับ มีพี่อาร์ตี้กับพี่ 3B Studio พี่ 3B Studio มาช่วยทำ MV นะครับ ก็ เจ๋งมากเลยครับ จะฟังวันละ10รอบเลยครับ ขอบคุณมากครับ
มีคนบอกว่า
หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ถ้าเพลงออกให้มาไลฟ์กับคุณ XX ด้วย
โอ้ย อันนี้แล้วแต่เขาดีกว่าเขาพี่วาเช่น่าจะยุ่งมากนะครับ ชอบอยู่แล้วขอบคุณมากครับ โอ้ โอ้10 ล้านวิว เกินเหตุครับ ล้านหนึ่งล้านหนึ่งเดือนก็ตามผมก็ดีใจมากครับ Hello, Gracie. No, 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 that's not the song. <laughs> Good night. เราฟังเพลงครับ Good night ครับทุกคน Peace out. Quality team 100%ก็หวังว่าทุกคนจะ hope both sides of your pillow are hot, cold, however you like it, and hope you are well wherever you are, safe wherever you are. Stay happy, stay healthy. Good night. Bye bye. See you. Peace out.